สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ทริปนี้นุ้ยก็จะพาไปเที่ยวประเทศจีนจ้า มณฑลยูนนาน คุนหมิง ต๋าหลี่ ลี่เจียง
ไหนคะ
ถึงสนามบินแล้วไกด์ก็รอเราอยู่ข้างนอกค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางเข้าที่พักกันนะคะ สนามคุนหมิงใหญ่และสวยมาก
ไปไหนหลง เบอร์ 6ค่ะ เหรอ เหรอ เดินไปเหรอไม่ขึ้นรถคันนั้นน่ะ
โอ้ค่ะ
ฮะ ขอไปน้ำเพลินเนี่ยน่ะ
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาเอาไปเข้าฮ่องกง
ไปน้ำเลยจ้า
เดี๋ยวได้ไปฮ่องกงแทนไหมคะ
ถึงจีนแล้วค่ะ ถึงจีนแล้วค่ะ
ไปเป็นแบบ ค่ะ ถึงจีนแล้วค่ะ ต่อไป ถึงจีนแล้วค่ะ
ต่อไปไปไหน
ต่อไปไปไหน
ยังไม่รู้ นี่ยังไงนี่ยังพักกันนี้ยังไง ฮะ
มีลมหายใจ มีลมหายใจ
นี่ลมหายใจอะไร ลมหายใจมังกร
ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายอะไร
วิดีโอ
อ๋อ
นั่นไงกระเป๋าเจ้น่ะ ไปเอาให้เจ๊หน่อยไปสีแดงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างในโรงแรมนะคะ ตรงนี้ก็คือฟรอนต์ เรารอกุญแจห้องจ้า ง่วงมาก แต่ก็ยังสู้
ขณะนี้5 ทุ่ม
ตอนนี้เรารอกุญแจจากไกด์นะคะ รอไกด์แนะนำการขึ้นห้องค่ะ
ฝั่งนี้จะเดินไกล ตอนนี้นะจ๊ะ เราอยู่ชั้น5จ้า เรานอนอะไรนะ triple bed เออพอพ่อใหญ่นั้นแล้วยานเฮาฟังบทเรียน ขอบคุณจ้า เออ อุ้ย
ดูตึกนั้นตึกอะไร
เข้าไปก่อน เข้าไป ว้าว
ห้องอย่างกว้างเลย
มากเลยนะ เห็นแต่อีนิมโอ้ย ผู้ใดว่ามักนอนเตียงเสริม เราจะจับฉลากกันทุกคืนนะจ๊ะเพื่อความยุติธรรมนะจ๊ะ
คืนนี้นอนหลับฝันดี
เราจะเลือกไม่ได้
ราตรีสวัสดิ์จ้า Good morning เจ้าช่างหาว สวัสดี ตอนเช้าของวันที่2 ทริปจีนนะคะ เราเดินทางวันแรกคือ 13 ธันวาคม 2568 วันนี้วันที่ 14 ธันวาคมจ้า
เจ้าช่างหาว
เก่าเชิงเท้าแปลว่า
Good morning อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ เจ้าโอ้เจ้าสังเฮาเจ้าเชิงเท้า
กับข้าวแซ่บไหม
บ่แซ่บ
<laughs>
กินได้กินได้สำหรับคนชอบรสจืด
แซ่บไหม
อืม
อืม
แต่อันนี้เค็มอยู่นะ
ก็โอเคอยู่
โอเคอยู่ มื้อแรกโอเคอยู่ not bad
มื้อแรกที่
เพราะว่าหิวข้าวเมื่อวานไม่ได้ทานข้าว
คุนเมง
อืม
เชิญกินค่ะเชิญรับประทานค่ะ
ทานข้าวเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางต่อไปนะคะ ซึ่งสถานีต่อไปก็คือ ที่พักของท่านอ๋องท่านหนึ่ง ที่อยู่ในเมืองคุนหมิง จำชื่อไม่ได้ ไม่เป็นไรจ้า พาไปชมซื่อๆ คลิปนี้เราจะไม่ใส่เสียงเพลงนะคะ เดี๋ยวจะโดน ลอขอสอ บ่เป็นหยัง เว้าเอาก็ได้ แต่ว่าก็จะไม่ค่อยพูดเยอะเท่าไหร่ เพราะว่า ให้ดูบรรยากาศดีกว่าค่ะ ทริปนี้ก็จะออกไปแนวทางวัฒนธรรม เมืองโบราณ วัดวาอาราม ซึ่งเมืองคุนหมิงนะคะ มีวัดเยอะมาก แล้วก็ มีเมืองเก่าด้วย อ่ะ มาถึงละ ไปชมกันค่ะ การเดินทางครั้งนี้นะคะ นุ้ยก็ไม่ได้มากับเพื่อนๆที่ทำงาน นุ้ยมากับน้องสาว แล้วก็เพื่อนหลง
ต้นไม้เยอะดีเนาะ
ที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยกันค่ะ
ชอบจัง
ลืมบอก เฮาเป็นคนกาฬสินธุ์เด้อสาวอีสานีจ้า
สวัสด ตอนนี้เราอยู่ที่
อะไรนะ
อะไรนะ
ตำหนักทอง ตำหนักทองค่ะตำหนักทอง
ตำหนักทอง จริงๆเขามี
อูซันกุ้ย
ตำหนักทอง
อูซันกุ้ย
อูซันกุ้ยคือ
เอาคนที่เป็น เจ้าของอูซันเอ้ยตำหนักทองไงมาเป็นห้องมาเป็นเจ้าของที่นี่
ลด 20 หยวน แต่เราไม่ใช้ เราใช้ขา
เดินขึ้นเขามาคือแบบเสียงหอบเลยอะ เหนื่อยนิดนึง แต่อากาศดีเย็นดีค่ะ ยังไม่หนาวมาก เราก็จะพาเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ยังไม่ถึงทางเข้าเลยนะ เดินไปอีก เดินไป เดินต่อไป
Hi กัลยาณี Hi
มากับซุมมักย่างก็มักย่าง ย่าง เขาพาย่างก็สิได้ย่างนำ
แต่ละท่านอินฟูทั้งนั้น ขายของที่ระลึก
สถานเที่ยวตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่พักของท่านอ๋องท่านหนึ่ง ในสมัยอะไรก็จำไม่ได้ เพราะว่าตอนที่ไกด์เล่าให้ฟังไม่ได้ฟัง มัวแต่ถ่ายรูปจ้า ดูวิว ชมสถานที่ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ สถาปัตยกรรมโบราณ ก็จะแลคลาสสิกคลาสสิก ผู้ใดมักเมืองเก่าเมืองโบราณก็มาได้จ้า คุนหมิงจ้า อันนี้น้องสาวกับหมู่อยากมาจ้า
นี่ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะจ๊ะ
ก็เลยได้มานำเพิ่น
ซ้ายมือก็คือ
แต่ก็สวยไปอีกแบบนะคะ อ้าว คุณป้าคือมาตำอีหยังเนาะ ปอกๆแปลกๆ มีตำบักหุ่งบ่จ้า อยากกินปลาร้ามาก
นี่มุมนี้ เออถ่ายมุมนี้เนาะ
พอเดินมาสักพักนะคะ เราก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งเอามือล้วง แล้วก็ล้างมือนะคะ ผู้ดูแลวัดบอกว่าไม่ให้ทำแต่ก็ยังทำอยู่ อุ้ย คือเป็นแนวนี้สู่ แต่เราก็ไม่ได้สนใจ ถ่ายรูปต่อไปจ้า เดี๋ยวเสียเวลา เวลายิ่งมีน้อย เดินต้อยๆไปตามทาง <laughs> ต้นไม้แห้ง
เพิ่นว่าอันนี้คือดอก
ดอกบ๊วย
แลเบลอ
จับเหมือนนุ้ยไม่เป็นว่ะ
นี่นะคะ
บ่ได้กระซัง มันบ่ได้ฮู้ว่ะ พี่ลมพี่ลุงพี่ลม
เฮาก็สิพาย่างเข้าไปข้างในเรื่อยๆนะจ๊ะ สองข้างทางก็สิเป็นแบบว่าที่พักเก่าของท่านอ๋องเพิ่น เฮาก็บ่รู้เนาะว่าอยู่กันจักคนสมัยแต่กี้ ก็คงสิมีฐานะอยู่ดอก รวยคักอยู่ดอกเบิ่งทรงจั่งได้อยู่
นุ้ยค่ะพี่ ยังค่ะ
ที่พักยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ให้นุ้ยถ่ายให้ใช่ไหม
ไม่ใช่ นี่คือเทพเจ้าแห่งโชค
อ๋อ โอเค
ให้มารูปก่อนแล้วก็ย
ยก
กเงิน
เงิน
ใช่ อุ้ย
ให้นุ้ยถ่ายให้ไหม
ไอ้หนูถ่ายก็ได้เอามาก้อยมาสองคนมา
อันนี้คือ
เทพเจ้าแห่งโชคลาภ
เทพเจ้า จุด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 
โอ้อะไรนะ อันนี้เป็นมังกร
นุ้ยก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ พากไปเรื่อยๆ พอให้มีเสียง เพราะว่าบ่ได้ใส่เสียงมิวสิก เสียงดนตรีบ่ได้ใส่นะจ๊ะรอบนี้ อ้ายเบิ่ง อันนี้ก็เป็น โอ้ย เพิ่นสร้างสมัยแต่กี้ก็อยู่ได้โดนอยู่ตั่วล่ะเนาะ สิบ่แม่นหลายร้อยปีหรือพันปีพู้นติ อ่ะ เดินชมต่อไปจ้า เหมือนเราจะออกไปทางออกแล้วนะคะเนี่ย น่าจะไปทางออกแล้วจ้า ขากลับเราก็ยังเดินต่อจ้าไม่นั่งรถนะ
ตอนนี้คือขาลงนะคะ ขาลงไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ ชิวๆ ว้าย อื้อหือกลิ่นมาแล้วเด้อ
ต่อไปนะจ๊ะ เราก็จะเดินทางไปที่น้ำตกแถวเมืองใหม่ของคุนหมิงนะคะ ตรงนี้เขาก็กำลังจะสร้างเมืองใหม่ ขยายเมือง เขาก็เลยสร้างน้ำตกให้คนมาดูมาชม เพื่อที่จะได้มีแลนด์มาร์ค แล้วก็ขายคอนโด ขายบ้านนะคะ อันนี้ฝั่งไกด์เขาเล่ามา
ตรงนี้ก็คือน้ำ
สูงๆนั่นคือที่พักอาศัยนะคะ คือคอนโดจ้ะ ให้คนมาซื้อใกล้กับแลนด์มาร์ค คือน้ำตกคุนหมิง ไปชมกัน ถ่ายคลิปกล้องก็จะสั่นๆหน่อย เวียนหัวไหมท่านผู้ชม เดินต่อไป ร้านขายน้ำส้ม น้ำปั่น และก็ขนม ขนมอันนี้ชื่อขนมอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ไม่ใช่จำไม่ได้ เขาไม่ได้บอก น่าจะทำจากน้ำตาล อ่ะ มาชม มาดูวิวน้ำตกกันจ้า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ที่ให้คนมาพักผ่อนนะคะ มีเรือปั่นให้เด็กๆและผู้ปกครองเล่น มีอะไรไม่รู้ มีของเล่น คนที่พักแถวนี้เวลาว่างเขาก็จะมาเดินเล่น แล้วก็ออกกำลังกาย พักผ่อนหย่อนใจจ้ะ ส่วนเราคนไทยก็จะเป็นสถานีที่ไกด์พามาเที่ยว นั่นก็คือน้ำตกคุนหมิง เป็นน้ำตกจำลองนะคะ ไม่ใช่ของจริง คนจีนทำได้ สวยด้วย เป็นจุดสนใจ เป็นจุดขาย ใครซื้อบ้านแถวนี้ก็ใกล้สวนสาธารณะ ดีเนาะ สร้างเฮ็ด พู้นน่ะสองสาวคักเนาะ บ่ถ่ายให้ฉันเลย สาวนิ่มก็มาซื้อน้ำส้มนะคะ จริงๆแล้วก็คือ
มาน้ำส้ม
อยากเว้ากับผู้บ่าว
คน
นี่ไง นี่ไงน้ำส้ม
แต่ว่า
อันนี้คืออะไรมันต่างกันยังไง
แอบมาซื้อน้ำส้มเพื่อที่สิได้สนทนากับเขาพู้นแหล้ว
พันมันได้หลาย
ฉันก็เลยแอบถ่ายน้องจ้า น้องสาวน่ะมักคัก มักประเทศจีน
โอ้ผิดบ่เมโยไม่มีไม่ใช่
ติดซีรีส์จีนออกบ่ได้ นี่ล่ะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าเป็นหยังคืออยากมาประเทศจีน อยากมาเมืองโบราณ เพราะว่าเบิ่งหนังเกาหลี โอ้บ่แม่นเบิ่งซีรีส์เกาหลีก็เลยอยากมา
เพราะว่า มณฑลยูนนานน่ะเป็นมณฑล
อาหารของเราซุปเห็ดจ้า
และแล้วก็มาเจอกับอาหารเที่ยงมื้อแรกนะคะของเราก็เป็นสุกี้เห็ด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  บางคนกินแล้วท้องอืดเด้อ ปวดหัวพร้อม นั่นก็คือกัลยาณีจ้า แต่ว่าอาหารมื้อนี้อร่อยมาก อาหารโต๊ะจีนมื้อแรกของเรา
เพิ่ม
ไปกินกัน
อร่อยไหม
อร่อย
อืม
สำหรับฉันนะ
อร่อย อร่อยค่ะ
ทานเสร็จแล้วเราก็เดินทางต่อไปจ้า
ก็เลย มีชื่อเป็น
สถานีต่อไปเป็นอะไรนะ
คนที่ เมืองแชงกรีล่า
เดี๋ยวรอเบิ่งจ้า
วัน
เพราะว่า
ถัดไป
จำบ่ได้คือกันเนาะ
นะคะจุดที่ 3
เบิ่งภาพไปก็จั่งสิคิดออก
ก่อนนอนนะคะอยู่ที่เมืองแชงกรีล่า
ตอนนี้ก็เดินทางอยู่เทิงรถจ้า
คืนนี้กลับไปถึงโรงแรมแล้วใครจะอาบ
แต่ละหม้องที่เราไปมันก็สิไกลกันเนาะจ้าเนาะ
ห้องพักของเราใหม่ นะคะใหม่แล้วก็เขาก็จะทำสไตล์ให้มันดูแบบโบราณหน่อย
โอ้ย นั่งรถเป็นชั่วโมงก็มี
นะคะน่าอยู่น่าอยู่
2 ชั่วโมงก็มี
นะคะเดี๋ยวพี่ๆก็จะชอบนะคะบรรยากาศก็ชอบ
เพราะว่า ประเทศจีนนี่เป็นประเทศที่กว้างใหญ่
นะคะแล้วก็แถวตรงนี้
สิไปเที่ยวหม้องใดนี่ต้องใช้เวลา
นะคะ มีแต่บันไดแต่
ในการเดินทางหลายเนาะจ้าเนาะ
ข่าวดีก็คือ ห้องพักของเรานะคะอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ
เอ้าอยู่ดีดีก็ได้มาเว้าภาษาอีสานบัดนี้อุ๊ยกลับคืนไปเป็นภาษาไทยก่อนนะ
นะคะไม่ว่าเราอยู่ชั้นไหนก็ตามนะคะกระเป๋า เจ้าหน้าที่เขาก็จะส่งให้เรานะคะไปถึงที่ห้องเลย
และนี่ก็คือการเดินทางในเมืองคุนหมิงนะคะ
นะคะสบายสบายทุกชั้นนะคะเขาก็จะถือกระเป๋ามาให้กับเราแล้วพี่ๆก็เดินแบบชิลๆสบายสบายนะคะกับยาย่าเพื่อมาเมืองยูนนานไม่ว่าคือเรื่องการเงินนะคะหรือว่าเรื่องเศรษฐกิจ
เรายังไม่ออกจากเมืองคุนหมิงนะคะ ตอนนี้ เรากำลังจะเดินทางไปที่ น่าจะเป็นวัดนะคะ เดี๋ยวรอดูกันว่า เราจะไปต่อที่วัดอะไรนะคะ
นะคะมันก็จะเป็นเมืองที่เจริญมากๆในมณฑลยูนนานที่มีชื่อเสียงแล้วก็มี เป็นชนเผ่าที่มีความกล้าหาญก็คือชนเผ่าหนานเจ้าฉะนั้นเขาก็เลยได้สนับสนุนจากฮ่องเต้นะคะ ให้เขามาเอกภาพอีก5ชนเผ่าให้มันเป็นบล็อกเดียวกันก็เลยตั้งชื่อให้นะคะจูใหญ่กับจูเล็กนะคะจูที่มีชนเผ่ากลุ่มน้อยเยอะที่สุดในประเทศจีน ประเทศจีนชนเผ่ากลุ่ม
ถึงแล้วจ้า วัดเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็มาถึงตอนค่ำนะคะ ไกด์ก็พาเรามาสักการะเจ้าแม่กวนอิม วัดนี้ก็มีประวัตินะคะ เดี๋ยวดูไปก่อนชมบรรยากาศรอบๆไปก่อน เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าประวัติคืออะไร เป็นมายังไงแบบคร่าวๆจ้า แต่ไม่ละเอียดเด้อพี่น้อง มาจ้ะเดินเข้ามาข้างใน ก็จะเหมือนวัดจีนทั่วไปนะจ๊ะ แต่ว่าเพียงแค่ว่ามีความสำคัญกับชาวบ้าน เพราะว่าเหมือนตอนแรกจะมีสงคราม แล้วทีนี้มีข้าศึกจะมาบุกรุกหมู่บ้านในเขตแถวนี้ เจ้าแม่กวนอิมก็เลยแปลงร่าง เป็นคุณยาย แก่ๆมีอายุ แบกก้อนหินให้ข้าศึกเห็นว่าอุ้ยขนาดคนแก่ ยังแข็งแรงขนาดนี้ แล้วทหารเมืองนี้จะแข็งแรงขนาดไหน พอข้าศึกเห็นว่าคนแก่แบกหินได้ ก็เลยพากันคิดไปต่างๆนานาว่าทหารเมืองนี้คงจะแข็งแรงน่าดู ถ้าเรามาสู้รบกับทหารเมืองนี้ เราคงไม่ชนะแน่นอนเลย จากนั้นพวกคู่ต่อสู้หรือศัตรูก็พากันยกทัพกลับบ้านเมืองของตัวเองจ้า เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เดินต่อจ้า เดินต่อเข้าไปข้างใน ไกด์ก็จะอธิบายให้เราฟัง ว่าตรงนี้คืออันนี้ ตรงนี้คืออันนี้ รูปปั้นนี้คือเทพเจ้าอันนั้น รูปปั้นนี้คือเทพเจ้าอันนี้ แต่เราจำชื่อไม่ได้ ดูแค่รูปก็พอนะจ้า
ศาสนาพุทธของทิเบตนี่นะคะมันก็คือได้มาจากอินเดียกับเนปาลโดยตรงๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เวลาเขาเอามาตั้งไว้อยู่ที่หน้าวัดนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยสบายใจนะคะ ยอมเข้าไปถึงพระที่อื่นที่เราไม่รู้จัก แต่ว่าเอ๊ะรู้จักแล้วหรือว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราสองคนมีวาสนากันถึงแม้ว่าวัดแห่งนี้มันเล็ก แต่เขาก็ยังยินดีต้อนรับเขาเข้ามานะคะ แต่ก็อันนี้ก็สามารถแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะคะ เดินหลังจากแห่งนี้ไปแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นภาพบริษัทองค์เจ้าแม่กวนอิมแต่ละแห่งนะคะ ที่แต่ละไหนที่อยากจะของเงินทองเดี๋ยวเดินไปถึงข้างในสุด
พอเราเดินมาข้างในเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นก้อนหินนะคะ ที่เจ้าแม่กวนอิมแปลงร่างเป็นคนแก่มาแบกให้ทหารดู นั่นก็คือก้อนหิน ก้อนนี้ ใหญ่บ่พี่น้อง ป๊าด เพิ่นก็สร้างแบกได้เนาะ ก็เข้าใจเนาะว่าเพิ่นเป็นเทพเจ้า เจ้าแม่กวนอิมนี่เป็นเทพเจ้าหรือเทวดา บอกหน่อยสิ เดินเข้ามาข้างในผู้คนก็จะมาสักการะบูชา เจ้าแม่กวนอิมก็จะประทับอยู่ข้างในนะคะ เป็นรูปปั้นจ้า แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายรูป หรือได้ถ่ายแต่จำไม่ได้ เดินขึ้นมาข้างบนนะคะ คนก็จะมาขอพรกับเจ้าแม่กวนอิม ส่วนเราก็จะมาขอให้ตัวเองมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง
Beautiful house
สดใสวัย 44 และแล้วก็ได้เวลาเดินกลับ ไปที่รถ ซึ่งเราก็เป็นกลุ่มสุดท้ายอีกแล้ว
รถถ่าอีกแล้ว คนสุดท้ายอีกแล้ว
เดินทางต่อไปจ้า
อันนี้เป็นทะเลสาบเอ๋อไห่ซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดแห่งใหญ่อันดับที่2ของมณฑลยุนนาน อ่ะนะคะเอ๋อไห่อาจจะบางท่านก็ งงกับนะคะคือที่นี่มันเป็นทะเลสาบน้ำจืด นะคะมณฑลยุนนานเป็นมณฑลที่ไม่มีทะเล มีท่านไหนบอกว่า
ตอนนี้ก็เข้ามาในเมืองอีกครั้งหนึ่ง
ผ่านมา 2 วันแล้วนะคะ
เพื่อที่จะไปหาอาหารเย็นทานกันนะคะ
ความที่เขาเกิด อ่ะนะคะอันนี้คะ
อาหารเย็นวันนี้เป็นอะไรหนอ
งั้นเดี๋ยวคืนนี้นะคะเราเดินผ่านนะคะร้านขายโยเกิร์ตของต้าหลี่นะคะนายแนะนำให้
มารอมาดูชมกันเด้ อ
ที่เป็นขวดหนึ่งขวด
มาประเทศจีนก็กินอาหารจีนแบบโต๊ะจีน
กระจก นะ
ถึงแล้วร้านอาหารวันนี้ อาหารค่ำวันนี้ โอ้โห บรรยากาศ เหมือนโรงเตี๊ยมโบราณ คลาสสิกอีกแล้ว ใดๆทริปนี้ก็จะเป็นเมืองโบราณซะส่วนมากนะคะ มาจ้า มาเบิ่งแนวกินแลงนี้สิเป็นจั่งใดนะจ๊ะ
วันนี้โต๊ะจีนของแท้นะคะ มื้อนี้
หมุนได้
อลังการใช่ ไม่เหมือนที่เราไปนี่เลย
อลังการมาก
ไม่เหมือนที่ไปจางเจี้ยเลย
กินเสร็จแล้วก็เล่นไพ่ก็กระจก กระจก
เล่นไม่เป็น อาหารอลังไหม
เขาต้มเรียบร้อยแล้วค่ะกินได้แล้วค่ะเหมือนกับว่าเป็นซุป
ทานอาหารเสร็จแล้ว เราก็จะไปเดินที่ ตลาดถนนคนเดิน นั่นจะเป็นที่เมืองต๋าหลี่จ้ะ ต๋าหลี่ยามค่ำคืน มาดูมาชมกันจ้า นี่เราก็กำลังจะเดินผ่านประตู เมืองนะคะ เดินลอดไปค่ะ มีความรู้สึกว่า เป็นเมืองโบราณ โบราณโบราณ ค่ำคืนนี้เราก็จะพักในที่โรงแรมที่เหมือนโรงเตี๊ยมนะจ๊ะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นจ้า
ตอนนี้ก็เป็นกลางค่ำกลางคืน
เขาก็จะพามาเดินเล่นก่อนที่จะเข้าที่พักนะคะ
ที่ตาลี่
มาดูกันจ้า
เรามาดูนะจ๊ะ เราจะเดินเล่นกัน
ว่าตลาดของเขา
อันนี้ก็คือ
มีอะไรขายบ้าง
ร้านขายยาเนาะ หง จ้าว่าไงคะ
จะลองชิมก็ลองชิมได้ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ก็แล้วแต่ร้าน
รองเท้ามือสอง ขายงัวกับมีบัดเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวมีอันนี้เดี๋ยวโยเกิร์ตต้า สวยเนาะ เขาจะปิดที่หนึ่ง
นี่ก็จะเป็นโยเกิร์ตที่ไกด์แนะนำให้ทานนะคะ จากนั้นเราก็
ตรงนี้คือโรงแรมที่เราพักคืนนี้นะจ๊ะ
มาเข้าที่พักจ้า ตอนนี้ก็รอเช็คอินอยู่
เราพักที่โรงเตี๊ยมค่ะ
ทุกคนก็ถ่ายรูปที่พัก เดินเข้ามาข้างใน ป้าที่โต งามงามแบบโบราณจ้า โอ้ยเบิ่งเนี่ยมีแต่คนสะอ่อนเนาะ เพื่อนๆของเรา กรุ๊ปของเราวันนี้ มาถึงที่พักแล้วจากที่เราเดินทางไกลกัน
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่ห้องพักของโรงเตี๊ยม มืดๆหน่อย มันจะมืดๆ ว้าว
กลางคืนก็จะมืดๆหน่อย เดินหากันก็ไม่ค่อยเจอมัวแต่ถ่ายรูป
ลง ห้องอาหารเช้าพรุ่งนี้นะจ๊ะเนี่ย
แต่ถ้าให้ออกมาเดินคนเดียวก็ไม่กล้านะคะ แอบกลัวนิดๆ มันดูวังเวงยังไงชอบกล
อืม
เปิดแฟลชหรือเปล่า
กูว่าโทรศัพท์กูต้องมีอะไรสักอย่าง ว้าว ไปหาซื้อสุดจีนใส่มาใส่ให้เขากับบรรยากาศ ว้าว กลางคืนมันก็จะมืดๆหน่อยนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวตอนเช้ามาถ่ายให้ดูใหม่ เราไปดูห้องพักกันก่อนเลย
ทุ่ม 40
นี่เรานอนนี่กันนะจ๊ะคืนนี้เอาเข้ามาดูนอน 3 คน
โอ้ยอันนี้ไม่มีเตียงเสริมอันนี้
นี่ไม่
ไม่ต้องจับฉลากแล้ว
วันนี้ไม่ต้องจับฉลากแล้ว
คือโรงแรมบางห้องอ่ะก็คือเป็นเตียงเสริมบาง
เย้ไม่ได้ต้องจับฉลาก
เวลาจะฉลาดจะยังไงอ่ะ
ก็1 2 3ใครได้3นอนติงเสริม
นอนเรียงเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ มาดูข้างนอกกัน
เธอมาดูห้องน้ำ
อุ้ยดูไม่ได้
อะไรเธอมาดูเกิบ
ไหน
มาดูเกิบดู
คืนนี้เรานอนห้องนี้ จบคลิปกับห้องน้ำโบราณ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ Good night.